สวัสดีค่ะพี่กิก๊กนวรัตชัยจุมพูนะคะอดีตเป็นพยาบาลประจําโรงเรียนนะะเอกชนดูแลตัวเองไหมดูแต่ว่าเราทํางานเกินเกินกําลังที่ว่าทำไม่ก็มีความรู้สึกว่าแหมรู้สึกพอทําไปแล้วมันเพลินนะะอาหารเทิญกับงานการที่ว่าเราป่วยเราเราไม่ดูแลตัวเองเนะ่เป็นอันตรายมากจนกระทั่งปีประมาณปีหกนะคะคือตัวเองไอแต่คิดว่า อาจจะไอเพราะแพ้เพราะช่วงนั้นมี PM 2.5ด้วยนอนไม่ได้นะนอนนอนต้องผุดลุดผุดนั่งไอมากไอจนเจ็บหน้าอกอะแล้วตรงตรงซี่โครงตรงนี้ฮะมันจะมีมีกระดูกโผลมาหน,หน่อยๆคือมันมันโนนออกมาฮะมันเขียวเขียวไอแล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองสองข้างโตคอคุณหมอซีทีสแกนก็มาเจอถุงลมป่งพองสองข้าง ทุกคนก็ถามว่าที่บ้านมีใครสูบบุหรี่ไหมไม่มีใครสูบบุหรี่เลยคุณหมอให้ยามันก็ไม่ดีมันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะนะด้วยด้วยอาการมันเป็นมากค่ะน้ําหนักลดลูกสาวคนเล็กไม่คนยี่สิบสี่เองเข้ามาคุยด้วยมาก่อนบอกแม่หนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะที่จริงคําพูดลูกสาวเนี่ยค่ะมากระตุ้นเราทําให้เราสู้คือที่จริงเราอยากสู้ไหมเราอยากสู้อยู่แล้วแต่อันนั้นเป็นแรงผลักดันให้เราสู้มากขึ้น วันหนึ่งก็มาเจอน้องอน้องที่สนิทกันก็เคยทำงานด้วยกันนะฮะก็น้องเขาบอกว่าพี่กิ๊กต้องทานตัวนี้อันนี้เป็นโพลิตินอ่ก็พี่ก็ลองทานดูประมาณ3-5ถึงวันอะคือพี่หลับสนิทจากที่ว่านอนไม่ได้เลยวันหนึ่งน่าจะนอนได้ประมาณสักมันประมาณสักครึ่งชั่วโมงมันก็ต้องลุกไอตลอดคะไอตลอดนี่นอนไม่ได้พอเราหลับได้ทานอาหารเริ่มได้แล้วพี่ก็กลับไปขอ ซีทีสแกนอีกคือมันดีขึ้นนะฮะทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยความตอนนี้คือไม่มีอาการไอแล้วน้ำหนักก็ขึ้นมาเกือบจะปกติสึกว่าเรามัตตระวังดีมากขึ้นกว่าเดิมคือ1อาหารนะฮะสองการออกกำลังกายพี่วิ่งสายผ่านวันละชั่วโมงก็อยากให้ทุกคนว่าชีวิตอะมันถึงเวลามันต้องไปแต่เราจะให้มันไปก่อนเวลาอันควรไหม